สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องรัศมีปรวตีทารอต เสียงอาจจะ แหมบนิดนึงพอดี เป็นหวัดนิดนึงนะคะ เป็นหวัด อากาศที่นี่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อากาศร้อนมาก เริ่มร้อนแล้วฤดูร้อนของเยอรมนีละโอเค วันนี้ยังคงเป็นไพ่เล่าเรื่องเหมือนเดิม <laughs> พยายามไม่หัวเราะ <laughs> โอเค เป็นไพ่เล่าเรื่องวันนี้มีการจบสิ้น แล้วมีการเริ่มต้นใหม่ จบแบบสนิทสนิทไพ่ใบนี้เลยไพ่ของพระแม่กาลีไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ใบนี้เลยจ้ะ จบทุกอย่างจบสนิท แล้วเริ่มต้นใหม่ไม่มีการกลับไปไม่มีการกลับไปย้อนอีกแล้ว ต่อให้ทั้งเรื่องความรักสมมุติเรื่องความรักแฟนขอคืนดีก็ไม่กลับไปแล้วต่อให้ง้องอนง้อยังไงก็ไม่กลับไปคือหันหลังชนิดสนิทมันมีความ หมอไม่รู้หรอกนะแต่ละคนเนี่ยอดีตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงการที่คุณไม่กลับไปเพราะอะไรหมอไม่รู้แต่เนี่ยที่แน่ๆเลยต่อให้เอาช้างมาฉุดก็ฉุดไม่อยู่แล้วคุณไปละไปในเส้นทางของคุณเส้นทางของคุณอย่างนี้จ้าเส้นทางคุณมันไปทางนี้แล้ว โฟกัสครอบครัว โฟกัสลูก ทิ้งอดีตนี่โอ้โห นี่คืออดีตอดีตที่คุณมีอยู่อ่ะคุณทิ้งหมดทุกอย่างหมายถึงทั้งเรื่องการงานอ่ะบางคนก็ เปลี่ยนงานแล้วกลับมาอยู่บ้าน เนี่ย โฟกัสครอบครัวแล้วแต่ก่อนอาจจะไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้ไม่ได้ซีเรียสแต่ก่อนคือแบบทุ่มเทเรื่องการงานมากไพ่ใบนี้กับคู่ไพ่ใบนี้ เหนื่อยมากใช้คำนี้ดีกว่าเหนื่อยสุดๆดูแลครอบครัวมันยังมีกำลังใจชุ่มชื่นนี่คือดูแลครอบครัวดูแลลูกเนี่ย ที่คุณเป็นอยู่แต่ก่อนที่ผ่านมานะแล้วกลับมีการถูกหักหลัง เหนื่อยสุดๆสู้ทุกอย่าง พยายามเหมือนจะหลอกตัวเองเหมือนหมอแหละพยายามจะหลอกตัวเองไม่เป็นไรสู้ได้ ไม่เป็นไรเว้ยเราสู้ได้ไม่เป็นไรเราสู้ได้ แต่ดันโดนหลอกขึ้นมาพอโดนหลอกแล้วแบบตาสว่าง คุณ ถูกคนหลอกอ่ะ เพื่อนร่วมงาน บางคนถูกกิ๊กหลอกเลยนะ มีเด็กอ่ะรุ่นเด็กอ่ะหลอกคุณคุณไว้ใจเขามากไว้ใจสมมุติลูกน้องการงานนะสมมุติเรื่องการงานคุณไว้ใจมากไว้ใจสุดๆเลยว่าคนคนนี้ไม่มีทางที่จะหักหลัง คิดว่าเขาเป็นคนซื่อคิดว่าเขาเป็นคนตรงคิดว่าเขาเป็นคนแบบเฮ้ยไม่ยังไงก็ไม่ปกปักรักษาปกป้องเขาทุกอย่างคุณมีจิตใจแบบนี้เลยจ้ะ ไม่อยากจะบอกไพ่พระแม่ลักษมีขึ้นไพ่ใบเนี้ย วรหี คุณเป็นคือกันเลยล่ะปกปักรักษาเขาอย่างเดียวเลยไม่ว่าใครจะว่าเขาเฮ้ยมีคนเตือนแล้วว่ากระซิบกระซิบข้างๆไม่ว่าทั้งกระซิบทั้งแสดงออกแล้วว่าให้ระมัดระวังคนคนนี้หน่อยนะเฮ้ยดูหน่อยนะเฮ้ยเช็คหน่อยนะไม่เลย คุณไม่เคยเช็คคุณไม่เคยคิดใดๆคิดอย่างเดียวคือคิดมุมเดียวว่าเขาเป็นคนดีแต่เขากลับมาหักหลังคุณอายุน้อยกว่านะ ไพ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นเด็กถือเหรียญ โดยเฉพาะเรื่องการเงินน่ะ บินไปละ บินหายไปเลย เขาทำกับคุณได้ลงคุณพูดคำนี้เลย ทำกับกรูได้ลงเนาะไม่คิดถึงอดีตในสิ่งที่กรูดีกับมะลังเลย คือคุณก็เลยแบบ ตอนนี้มันเหมือนมากลับมาพักใจกับลูก กับอยู่บ้านอะไรเงี้ยแบบ ฮิวใจบางคนนะออกจากงานเก่าๆเลยจบสิ้นกันไปเลย ตัดขาดทุกอย่างทั้งเรื่องการงานมันจำเป็นต้องตัดบางคนบอกว่าถ้าไม่ตัดคือต้องเจอหน้ากันมันไม่ไหว ต้องกลับมาอยู่กับบ้านต้องกลับมาเปลี่ยนย้ายงานทำงานหมออยากจะบอกว่าป้าบป้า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 บโอ้โห มันต้องเป็นอย่างนี้แหละเราช่องเนี้ยไพ่อะไรรู้ไหมจ๊ะไพ่พระแม่ลักษมีจ้านี่เต็มเต็มเลย อ่านว่า ลักษมีเดวี คือไพ่พระแม่ลักษมีเต็มๆเลยแล้วมีอีกนะหมออยากจะบอกย้ำๆบวกกับไพ่พระแม่ลักษมีเราบอกความหมายก่อนดีกว่าคุณจะได้ชื่นใจสิ่งที่คุณขอพรภาวนาหรือว่าบุญเก่าของคุณเนี่ยกรรมเก่าคุณหายไปแล้วถือว่าคุณให้เขาไปเลยหมอเคยบอกแล้วพูดนิดนึงหมอเคยบอกแล้วคนเรา จะดีก็จะต้อง ถ่ายกรรมเก่าออกไปก่อนเหมือนเราเคลียร์ชีวิตเราไปก่อนทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนจ้ะแล้วคุณจะได้อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตหมอพูดเลยนะคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วบอกว่าหมอ อยากเหนื่อยโคตรโคตรทุกอย่างที่เจอในชีวิตโคตรเหนื่อยเลยขอเถอะขอได้หลุดจากตรงนี้สักทีหมอขอบอกเลยนะว่าคุณจะหลุดเนี่ยไพ่พระแม่ลักษมีใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้หมอพูดได้เลย คุณจะหลุดจากทุกๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องความรักครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์การโดนหักหลังเนี่ยไพ่พระแม่ลักษมี ท่านจะเคลียร์ให้คุณหมดเลยหมอไม่อยากจะพูดให้คุณแบบงมงายเรื่องนี้นะแต่ถ้าคนที่นับถือเรื่องแบบนี้เชื่อเรื่องแบบนี้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตาและช่วยคุณจริงๆไพ่พระแม่ลักษมียื่นมาตรงๆเลยไม่พอจ้ะวันนี้มีไพ่พระแม่ธรณีอีกแล้วจ้า2 วันเลยนะหยิบได้2 วันเลย ท่านออกมาเตือนกระตุกอะไรรู้ไหม ฟังไพ่พระแม่ธรณีคุณต้องมีความอดทน หมอมีพระแม่ธรณีอยู่ที่บ้านนี่หมอคือเหมือนมีท่านกระซิบในหูอดทนนะลูกอดทนนะจนกว่า บุญเราจะมาบุญเรามาเมื่อไหร่แล้วเราจะมีความสุขหมอก็ใช้คำนี้มาตลอดอดทนอดทนทนอดอดทนทนอดอดทนทนอดท่องแบบเนี้ยทนอดก็คือไม่มีจะกินก็ไม่เป็นไรเราก็ทนอดอดทนก็คืออดทนทุกอย่างปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตกูต้องอดทนพูดกับตัวเองขอพูดกูนะพูดกับตัวเองว่ากูต้องอดทนมันไม่มีอะไรที่จะสู้ได้แล้วในชีวิตนี้เอาผมเดี๋ยวโดนไมโครโฟน มันไม่มีอะไรที่จะดีไปมันไม่มีอะไรที่จะทำไปได้มากกว่านี้แล้วนอกจากความว่าอดทนอดทนนี่มันคือกุญแจสำคัญในชีวิตสำหรับหมอนะถ้าคุณไม่อดทนพูดกับตัวเองว่าถ้ากูไม่อดทนกูจะทำไงวะในเมื่อมันไม่มีทางไปไม่มีทางไปก็ต้องเดินหน้าสู้ต่อไปทั้งที่รู้ว่าข้างหน้ามันเป็นกำแพงนี่ความเจ็บปวดเนี่ยไพ่ของพระแม่กาลีสาหัสไพ่ใบนี้คือคำว่าสาหัสเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกจนมันจบสิ้น คุณจะจบสิ้นวันนี้เลย ใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้หมอขออวยพรจากปากหมอและหมอเชื่อว่าไพ่พระแม่ลักษมีและพระแม่ธรณี ท่านเมตตาคุณเสมอ ขอให้คุณหมอพูดนะ คุณจะทำไม่ทำไม่เป็นไรจับดินอยู่ที่บ้าน ก้มดู ฟังดีๆอย่าหยิบขี้หมา <laughs> ขอขำนิดนึงขอพูดให้ขำซีเรียสโอเคซีเรียสด้วยซีเรียสซีเรียส หยิบดินแล้วคุณพูดกับพระแม่ธรณี ในสิ่งที่ลูกได้เจออยู่ทุกวันเนี้ย ขอให้ทุกๆอย่างมันออกจากชีวิตของลูกไป ได้โปรดพระแม่ธรณีได้โปรดเมตตาลูกด้วยแล้วคุณกำดินเนี่ยไปปล่อยที่แม่น้ำและไปพูดกับพระแม่คงคาต่อว่าลูกขอปล่อยสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอุปสรรคในชีวิตลูก ขอให้พระแม่คงคาเมตตาลูกเถอะคุณเอาดินก้อนนี้โปรยไปเลยหมอใช้วิธีนี้คือวิธีนี้คือเป็นวิธีที่บางคนอาจจะว่างมงายก็ได้แล้วแต่คุณนะแต่ในเซนส์ของหมอหมอเชื่อว่าถ้าหมอได้จับดินเมื่อไหร่ก็คือได้จับพระแม่ธรณีได้สัมผัสท่านท่านจะรู้พลังงานของเราต่อให้ท่านไม่รู้คือคุณเหยียบดินเข้าไปอ่ะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเขามีฌานมากสูงมากกว่าเราไม่รู้เท่าไหร่มหาศาลเขาจะรู้ทันที ใจคุณพูดกับท่านท่านก็ได้ยินเนี่ยหมอนั่งดูอย่างเงี้ยท่านก็รู้ว่าหมอดูไพ่ยิปซีกับคุณอยู่คุยกับคุณอยู่ทางโทรศัพท์ทาง YouTube เนี่ยพระแม่ลักษมีเหมือนกันท่านให้ความเมตตากับคุณเนี่ยเมตตามหานิยมเนี่ยแล้วก็เมตตาทางด้าน คือท่านจะสายแบบชมพูชมพูเนี่ย โชคลาภความมั่นคงความมั่งคั่งพระแม่ลักษมีพระแม่ธรณีความมั่นคงเหมือนกันความอดทนความหนักแน่นคุณจะเกิดกับในใจคุณจากที่ไม่เคยเกิดมาก่อนเลยว่าชีวิตคุณน่ะคุณจะต้องมีความหนักแน่นและความอดทนจริงๆแต่หมอบอกทุกคนบอกเฮ้ยกูอดทนแล้วนะนี่มันหมดแล้วไงความอดทนของคุณมันหมดแล้วตอนนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารู้แล้วว่าคุณอดทนมาตลอดแล้วคุณจะได้สิ่งนี้ คุณต้องมีแบบนี้ช่องนี้ต้องเป็นแบบนี้หลั่นล้าจ้ะพระแม่สุรัสวดีจ้าเสียงอะไรเสียงดนตรีตืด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  ไม่ต้องตกใจช่องนี้บันเทิงบันเทิงตืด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 ยังไม่จบเนี่ยไพ่พระแม่สุรัสวดีคือไพ่แห่งการดนตรี คือท่าน มาเนี่ยที่หมอหยิบไพ่ใบนี้ได้คือขอให้คุณมีเสียงดนตรีในหัวใจอย่าทิ้งเสียงดนตรีใครบางคนที่เป็นสายปาร์ตี้แต่ก่อนหมอมันปาร์ตี้ไม่ไหวแล้วชีวิตแม่งโคตรโหดร้ายเลยใช่มันโหดร้ายหมอก็พูดกับตัวเองเหมือนกันแม่งโหดร้ายจริงๆคำว่าโหดร้ายในชีวิตเป็นครูของเราใช่ครูคุณครูทำไมตีเราบ่อยๆ <laughs> คุณต้องขอบคุณคุณครูที่เขาเคี่ยนตีที่เขาเคี่ยวกับคุณเพื่อที่จะฝึกคุณให้เรียนรู้และฝึกให้คุณเป็นมีดที่คมตีตีจนกว่าเราจะคม ทุกวันนี้วันนี้คุณคมแล้วคุณได้เป็นมีดที่คมคมคมสุดๆไพ่ พระแม่สุรัสวดีท่านให้ปัญญาเรื่องการ เรื่องความคิดของคุณด้วยไพ่นอกจากการดนตรีแล้วการเจรจาพูดจามีเสน่ห์ เนี่ย ไพ่พระแม่สุรัสวดีและไพ่ให้ปัญญา ไพ่พระแม่ลักษมีก็ให้ปัญญาพระแม่ธรณีก็ให้ปัญญา และความอุดมสมบูรณ์ไพ่สามใบสามพระแม่นี่คือเต็มๆให้กับชีวิตคุณขอให้คุณเปิดรับก็พอแล้วอ่ะเปิดรับเลยจ้ะ แค่นี้เองชีวิตคุณก็จะเปิดผู้คนบอกเฮ้ยหมอแค่นี้เหรอ ขอให้คุณเชื่อและศรัทธาในตัวเองว่า ฉันทำได้ฉันต้องผ่านฉัน ปัดเป่าปัญหาเวรกรรมที่มันมีอยู่ปัดไปแล้วตอนนี้ฉันจะรับบุญฉันจะกินบุญพูดแบบนี้ทุกๆวันพูดไปพรุ่งนี้ฉันจะรับบุญพรุ่งนี้ฉันจะรับบุญใช่หมอ10 กว่าปี10โอ้ตั้งแต่อายุ23จนถึง39หมอถึงได้มีความมั่นคงแบบนี้บางคนบอกเฮ้ยไม่มั่นคงหรอกสำหรับฉันแต่หมอสำหรับหมอพอแล้วแค่นี้ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านี้แล้วมีกินอิ่ม3มื้อแล้วก็มีดูแลพ่อแม่ได้เล็กน้อยแล้วก็มีข้าวกินมีสามีแค่นี้จบแล้วเราไม่ทะเลาะกันบ่อยเรามีทะเลาะกันบ้างแค่นี้สำหรับหมอสุดยอดแล้วไม่ต้องมีบ้านใหญ่หลังใหญ่หลังโตเราเช่าเอาก็ได้คือความพอดีความพอของคนเรามันไม่เท่ากันบางคนก็ถ้าเกิดว่าอยากได้มากก็จะเหนื่อยแบบไพ่ใบนี้ไพ่พระแม่กาลี โคตรเหนื่อยเลยใบเนี้ยแต่ ความรวดเร็วต่อวันเนี้ย เหนื่อยต้องจริง The แบกก็จริง แต่คุณเหนื่อยเพราะคุณต้องการที่จะปีนเขา มันเป็นเรื่องปกติ เพราะคุณต้องการทะเยอทะยานเข้าไปสูง มันเป็นเรื่องปกติเลย บางคนบอกเฮ้ยหมอผมต้องประสบความสำเร็จถึงยอดดอยไม่เป็นไร หมอแค่เอาตรงพื้นก็พอหมอชอบตรงพื้นพื้นธรรมดา แต่วันนี้ไพ่แห่งความสำเร็จแห่งความรวดเร็ว โชว์เลยจ้ะโชว์เลยจ้ะไพ่ใบนี้ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว สิ่งที่คุณหวังจะได้รับความจะได้ สมหวังไพ่ข้างหลังคือไพ่ดูข้างหลังคืออะไรจ๊ะ เหมือนพระพุทธองค์ข้างหน้าคือเด็กขอพรเป็นการเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างไพ่เริ่มต้นวันนี้มีหนึ่งใบหนึ่งใบ สองใบ สามใบ สามใบแล้วไพ่ใบนี้อีกอันแน่ ไพ่ใบนี้ไม่ได้โชว์ไม่โชว์ไม่ได้ Wheel of Fortune แต่จะลินนิดนึงมันจะได้มีความน่าฟัง Wheel of Fortune Wheel of Fortune ก็คือการเริ่มต้นใหม่เอาใบนี้ทำไมมันพลิกอย่างนี้วะเว้ยหมอนี่ Wheel of Fortune การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตคุณชิงช้าสวรรค์มาหยุดข้างหน้าคุณแล้วคุณเปิดประตูเลยจ้าแล้วเข้าไปนั่งแล้วเข้าไปดูวิวนี่คือชิงช้าสวรรค์สำหรับคุณคุณต้องยอมรับแล้วว่าชีวิตคุณมันจะเปิดใหม่มันจะเปิดใหม่ผู้ไพ่ The Magician ย้ำๆเข้าไปอีก The Magician เป็นไงจ๊ะอ้าวสิ่งที่คุณคาดไว้บางคนนะ ทำงานบางทุกงานที่ผ่านมาแม่งแบบ เหนื่อยมากไพ่ใบนี้คือเหนื่อยย้ำๆวันนี้ที่มาดูเนี่ยคือเหนื่อยสุดๆแต่ละคนมาดูเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยใช้คำนี้เลยนะเรื่องการงานก็เหนื่อยการเงินก็เหนื่อยการเงินก็ลำบาก แต่คุณได้มีครอบครัวเนี่ย มีลูกไพ่ The Magician เนี่ยนะชีวิตคุณน่ะทำงานไม่ได้ตรงกับสายงานเป็นเรื่องปกติต้องทำใจคุณทำงานต้องเริ่มต้นใหม่ตลอดเลยเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่ตลอดเลยมันเลยเหนื่อยไงเพราะเราไม่ได้เคยฝึกมาก่อนพอมาฝึกแล้วแม่งเริ่มต้นฝึกแม่งเหนื่อยโคตรละหมอเข้าใจเนี่ยหมอไม่ได้เรียนมานี่หมอต้องมาเรียนเริ่มต้นใหม่มันก็เหนื่อยแต่ไพ่ใบนี้คือหัวใจของคุณชุ่มฉ่ำคุณมีลูกใครที่มีครอบครัวแล้วมีลูกนะคุณกอดแล้วขอพลังงานจากเขาคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งจะทำให้คุณมีการต่อสู้เนี่ย แล้วไพ่ใบนี้ความอุดมสมบูรณ์เหมือนพระแม่ธรณีเลยหมอ จะยื่นเสมอว่าไพ่เนี้ย The Empress ไพ่พระแม่ธรณี สองใบเนี้ยคืออุดมสมบูรณ์ทั้งคู่ขอให้คุณรับแต่ไพ่ใบเนี้ยมียื่นเข้ามาใจคุณบางทีคุณไม่ชอบในสิ่งที่บางคนเขาให้โอกาสคุณคุณเลือกไงอย่าเลือกมากใบนี้ ดูดิสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเลือกให้คุณแล้วแต่คุณยังกอดอกอยู่ ยังไม่ชอบอ่ะ ถ้าคุณปฏิเสธเมื่อไหร่โอกาสนี้ก็จะบินไปหาคนอื่นจำคำนี้ไว้นะปฏิเสธเมื่อไหร่โอกาสนี้ก็จะบินไปหาคนอื่น เพราะอะไรรู้ไหมโอกาสของแต่ละคนในชีวิตคนโอกาสมาไม่ได้มาทุกวันโอกาสไม่ได้มาทุกอาทิตย์โอกาสไม่ได้มาทุกเดือนโอกาสไม่ได้มาทุกปีถ้าคุณปฏิเสธวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ไม่มีโอกาสแล้วนะจ๊ะเปิดโอกาสรับสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีๆสิ่งที่โชคดีไพ่พระแม่ลักษมีพระแม่กะไพ่พระแม่ลักษมีพระแม่สุรสวดีและพระแม่ ธรณีมาย้ำให้คุณขนาดนี้แล้วถ้าคุณปฏิเสธหมอก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เพราะชีวิตคุณ เรียกว่าคุณเลือกเองหมอจะพูดเสมอช่องนี้ชีวิตคุณคุณเลือกได้ คุณจะเลือกแบบไหนก็ได้ตามจริตของคุณตามใจของคุณเลยถ้าคุณจะกอดอกแล้วคุณจะไม่รับไม่เป็นไรจ้ะไม่มีคำว่าผิดไม่มีคำว่าถูกเพราะชีวิตเราเราเลือกเองชีวิตเรา เราเลือกเอง ก็ต้องยอมรับปัญหาและอุปสรรคหรือว่าสิ่งดีงามสิ่งสวยงาม เราเลือกเองเราจะเจอสิ่งนั้นแหละที่เราเลือก อ้าวฉันเลือกอ่ะฉันเลือกดอกไม้ฉันก็ต้องได้ดอกไม้สิฉันเลือกมะม่วงฉันก็ได้ความเปรี้ยวของมะม่วงสิแล้วฉันเลือกน้ำจิ้มอีกฉันเลือกน้ำปลาหวานมาด้วยฉันเลือกคู่กันพอมันกินคู่กันโคตรอร่อยเลยอ่ะจริงไหมเพราะคุณเลือกสองอย่างนี้มาคู่กันก็เหมือนกับคุณเลือกคู่คุณน่ะคุณเลือกแบบนี้ถ้าเขาเป็นคนแบบนี้คุณก็จะได้แบบนี้เลือกคนใจร้อนก็จะได้คนใจร้อนเลือกคนใจเย็นก็จะได้คนใจเย็นถ้าเลือกคนแบบนิ่งๆก็จะได้แบบนิ่งๆอยู่ที่ตัวคุณเลือกแต่มันเข้าได้กับคุณหรือเปล่าคุณเป็นคนแบบไหนถ้าคุณเป็นมะม่วงแล้วเลือกสามีเป็นมังคุดยังไงก็ไม่เข้ากันเพราะมันคนละตระกูลแต่ถ้าคุณได้เลือกมะม่วงคุณมะม่วงเหมือนกันเขาเป็นมะม่วงอกร่องคุณเป็นมะม่วงอะไรอ่ะมะม่วงน้ำดอกไม้ก็โอเคอยู่นะมันก็ได้ จริงป่ะโอเควันนี้มันไม่มีอะไรอุ๊คันจมูกและจะร่ำจะรวย โอเคนะหมออยากวันนี้เกี่ยวมา17 นาทีแล้ว ความรักเมื่อกี้นี้พูดไปยังวะ <laughs> อ๋ออ่ะคนที่มีคนกำลังจีบอยู่ไพ่ใบนี้บอกมาเลยให้ระมัดระวังเช็คของเลยคุณกำลังจะเป็นมือที่สามของเขาหรือว่าเป็นกิ๊กโดยที่ไม่รู้ตัวเขาบอกผมโสดครับ ฉันโสดค่ะเนี่ยสองเสียงนี่น่ากลัวมากเลยนะไปเช็คดีๆไปเช็คของดีๆหมอพูดตรงๆแล้วนะคุณไปเช็คดีๆใครที่เข้ามาหาคุณเนี่ยรูปร่างหน้าตาแม่งโคตรชอบถูกใจสุดๆเลยแต่ถ้าเกิดต่อไปเขาหักอกคุณเขาหลอกคุณหมอก็ช่วยไม่ได้แต่ไพ่ใบนี้เตือนมาแล้วนะจ๊ะดูสิความมืดดำขนาดยังปิดขนาดนี้ก็ต้องเป็นความหลอกลวงนั่นแหละไพ่ใบนี้ย้ำๆไม่พอไอ้อีกใบนึงเอาไพ่เมื่อกี้วางไว้ไหนวะ อ๋อใบ <laughs> โอ้ยนอก นะ ใบนี้ใบไหนล่ะ พวก หาไปเจออ๋อใบนี้ โอ้ยวางตำแหน่งมั่วไปหมดแล้วดูดิความที่ดีใจมากเนี่ย เขาไม่พูดความจริงกับคุณเขาพูดแอบซ่อน2 วันแล้วนะเนาะหมอหยิบไพ่เนี่ยเจ็ดดาบได้เนี่ย7ป่ะเนี่ยเอ้ย7ดาบได้เนี่ยคือดูดิ เขาขโมยดาบอ่ะเขาจะไม่บอกใครเขาแบบเอ้ยไม่บอกความจริงกับคุณบอกความจริงกับคุณแค่ 40% อีก 60% คือความลับเอาเป็นว่าถ้าเขาพูดความลับกับคุณคุณรีบสืบเลยว่าโอ๊ยคันจมูกคุณรีบสืบเลยว่าเขามีสามีเขามีภรรยาหรือยังให้เวลากับตัวเองใจเย็นๆอย่าเพิ่งไป ไพ่ Wheel of Fortune เข้ามาเนี่ยก็ย้ำด้วยนะขอให้คุณมีสติในการชีวิตคุณจะเปลี่ยนก็จริงอย่าเร่งรีบค่อยๆเดิน Magician ใช้ sixth sense ตัวเองคุณมี sixth sense โดยเฉพาะผู้หญิงมีเรดาร์อยู่แล้วจับตืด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 อุ้ยนั่นนะไม่ใช่ของเราเป็นของคนอื่นเขาก็ให้เขาไปเขามีทะเบียนสมรสก็ให้เขาไปหรือว่าเขาอยู่ด้วยกันนานแล้วเราก็อย่าไปแย่งเขาแค่นี้พอไม่อยากจะสอนจระเข้ว่ายน้ำนะพระแม่ลักษมีท่านก็บอกแล้วความรักท่านขึ้นมาแล้วความรักคุณจะสดใสสวยงามถ้าคุณไม่ไปแย่งผัวเขาถ้าคุณไม่ไปแย่งเมียเขาคุณก็จะสวยงามเนี่ยเหมือนไพ่พระแม่ลักษมีพระแม่ธรณีท่านก็บอกแล้วถ้าคุณมีความหนักแน่นอดทนไม่ไปแย่งใครจิตใจมีความหนักแน่นเอาไพ่ไปหยิบผิด <laughs> เนี่ยพระแม่ธรณีกับพระแม่ลักษมีออกมาโชว์ขนาดนี้บอกแล้วต้องหนักแน่นในจิตใจอย่าให้ใครเขาดึงไปลงนรกเหมือนกันคุณไปปีนต้นงิ้วกันไหมใครชวนต้นงิ้วคุณบอกเฮ้ยเอาวะต้นงิ้วกูไม่เชื่อเว้ยต้นงิ้วไม่มีจริงปีนด้วยกันแต่ตายไปแล้วคุณจะรู้ว่ามีจริงไม่มีจริงหมอเป็นคนเชื่อแบบนี้ปีนไปเลยจ้าปีนคู่กันโบกมือ bye bye มึงอยู่อีกต้นมึงเราอยู่อีกต้นนึงแม่งยังยิ้มกันไม่ได้เพราะโดนแทงแทงแทงอยู่นั่นแหละคุณคิดดูถ้าใครชวนคุณขึ้นต้นงิ้วถ้าคุณขึ้นต้นงิ้วด้วยกันก็แล้วแต่คุณ up to you โอเคไหมโอ้โหมันจริงๆใส่อารมณ์สุดๆช่องนี้เป็นแบบนี้นะ เอาเข้าใจใช่ไหมเนี่ยไพ่เนี่ยเมื่อกี้นี้เรื่องคู่เนี่ยระวังระวังแต่คนที่มีคู่แล้วไม่เป็นไรไม่มีปัญหาตอนนี้แค่อย่างมากก็คือ ให้เวลากับลูกไว้เยอะๆเพราะไพ่ออกมาเนี่ย10 ใบกับ10 เหรียญคุณจะมีเวลากับลูกได้มากกว่าเดิมมากๆตอนนี้คนที่มีชีวิตคู่ดีมีชีวิตครอบครัวดีแต่คนที่ไม่มีคู่มีคนมาจีบระวังโอเคนะการงานบอกแล้วให้ระวังด้วยระวัง คนที่อายุน้อยจะโกงคือคนในครอบครัวดูครั้งแรกแล้วใช่ไหมว่าระมัดระวังเรื่องการโกงคุณเจ็บปวดมาจากการโกงของในที่ทำงานมาแล้ว คนที่อายุน้อยโกงคุณ แล้วก็ไม่ซื่อสัตย์กับคุณให้ระมัดระวัง ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงที่คนไม่ซื่อสัตย์กับคุณขอให้คุณเช็คดีๆระวังดีๆทำงานธุรกิจให้มีผู้หญิงมีภรรยาตรวจสอบเช็คดีๆ ไว้ง่ายคือถ้าเกิดเป็นผู้ชายอ่ะไม่ค่อยถูกโฉลกกับคุณตอนเนี้ยต้องเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่ลักษณะอวบๆหน่อยมาเป็นผู้ช่วยคุณมาเป็นเลขาคุณจะดี หรือไม่ก็เป็นภรรยาคุณเรื่องการงานระมัดระวังให้ดี คือคนที่มีลูกน้องเป็นผู้หญิงจะดี ถ้าเป็นลูกน้องเป็นผู้ชายให้เช็คดีๆ ตอนนี้เขาอาจจะมีเหตุผลใด ๆ ก็ตามที่ทำให้คุณแบบเจ็บปวดเรื่องการหักหลังอ่ะการไว้ใจอ่ะเรื่องเนี้ยเรื่องการงานคุณอ่ะระมัดระวังให้ดีโปรเจกต์ใหม่ๆคุณจะเริ่มโปรเจกต์แต่เหนื่อยโคตรๆเริ่มต้นจะเหนื่อยมากเรื่องการงานคุณจะเหนื่อยมากแต่สำเร็จรวดเร็วจำเอาไว้ทนอดอดทนทนอดอดทนแล้วจะสำเร็จแน่นอน 100% พระแม่ลักษมีพระแม่ธรณีและพระแม่ ไพ่3ใบ2ใบเนี่ยขนาดเนี้ยนี่คือสำเร็จแบบรวดเร็ว เนี่ยไพ่พระแม่ธรณีย้ำๆ2ใบไพ่เดี๋ยวนี้ The Empress 2ใบเนี่ยไพ่ประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วสิ่งที่คุณขอพรหรือคุณภาวนาเอาไว้จะประสบความสำเร็จการงานการเงินความรักการเงินคุณจะได้แบบได้มาจากงานแหละมันไม่ได้มาจากโลกโชคฟุกๆตอนนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้มีโชคแต่เรื่องเงินอาจจะได้ ถ้าเกิดได้แฟนอาจจะได้จากแฟนอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้จะเป็นเงี้ยเงินนะมันไม่มีอะไรมากเงินไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องมันจะได้มาจากการงานถ้าคุณทำงานได้สำเร็จคุณจะได้งานเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ พอแค่นี้เนาะไม่มีอะไรมากขอให้รับพรเลยจ้ะโอ้ร้อนสุดๆ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่อยู่ใต้จิตคุณ ที่อยู่รอบข้างคุณที่อยู่รอบกายคุณที่อยู่รอบบ้านคุณที่อยู่ครอบครัวคุณขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ปกปักรักษาให้คุณเดินทางปลอดภัยไม่ว่าทั้งขาไปและขากลับให้ครอบครัวคุณและตัวคุณปลอดภัยและให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีขอให้สิ่งมืดดำขอให้สิ่งชั่วร้ายอะไรที่ไม่ดีที่เป็นอุปสรรคในชีวิตคุณขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัดเป่าขจัดปัดเป่าออกไปด้วยเถิดขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงรับส่วนบุญส่วนกุศลที่คุณได้ทำให้เขาและขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันด้วยเถิดขอให้เจ้ากรรมนายเวรของพระเจ้าจงรับส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้อ่านไพ่ในวันนี้และอโหสิกรรมด้วยกันเถิดสาธุ ปิดจ้า